เลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเทคนิคปั๊มไลค์ IG ให้ปลอดภัยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์รูปภาพของ IG ค่ะในการทำและที่สำคัญวิธีนี้นะคะ ถูกกฎ IG 100%รับรองเลยค่ะว่าทำไปแล้วเนี่ย account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนอย่างแน่นอน ที่มากดไลค์เรานะคะ ก็เป็นคนจริงๆ แล้วก็มีตัวตนจริง ๆ ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะที่ @followbz นะคะ จะเป็นบริการของทางร้าน Speed Follow ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทักไปสอบถามแอดมินได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราสนใจบริการปั๊มไลค์ IG นะคะแอดมินเนี่ยเขาก็จะส่งโปรโมชั่นของปั๊มไลค์ IG มาให้เราค่ะ โดยยอดเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ 100 ไลค์ค่ะ ยอดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 ไลค์นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถสอบถามแอดมินเขาได้เลยค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะทดลองที่ 1,000 ไลค์กันก่อนนะคะ หลังจากนั้นแอดมินเขาก็จะส่ง QR code สำหรับชำระเงินมาให้เราค่ะ เราก็นำ QR code นี้ไปชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมส่งสลิปให้แอดมินค่ะ แล้วแอดมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์รูปภาพของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะทำยังไง เริ่มแรกนะคะให้เราเข้ามาที่หน้า IG ของเราค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยกดเข้าไปที่รูปภาพที่เราต้องการนะคะ เพื่อนๆจะเห็นลูกศรสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ค่ะ แค่นี้ก็ได้ลิงก์ IG เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำลิงก์ของ IG เนี่ยมาส่งให้กับแอดมินค่ะ แอดมินเขาก็จะบอกยอดเริ่มของเรามาให้นะคะ ก็คือ0ไลค์นั่นเองค่ะ รอไม่นานนะคะ เพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาจะทำให้เราโดยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอยอดขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่0ไลค์ค่ะ จะเห็นนะคะว่ารอไม่นานยอดเนี่ยทยอยขึ้นมาเยอะมากๆแล้วค่ะ เรานะคะสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะว่าใครที่เข้ามากดถูกใจเราบ้างค่ะ เราจะเห็นเลยนะคะว่ายอดไลค์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ ขึ้นจนครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาทำได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มไลค์ IG จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดไลค์ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่ line @followbz รายละเอียดนะคะขึ้นให้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขามีแอดมินคอย standby ตอบตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ